โห
ไอ้หนิงไปแล้วเหรอ
นายยังไม่ไป
<laughs> แวะแล้วที่แรก ยังไม่ทันไปไหนเลยแวะซื้อเกลือแล้ว <laughs> โอ้โห แวะร้านข้าวแกงค่ะ
เออเดี๋ยวช่วย
กูอยากกิน
ร้านซีก็ได้ กินแล้วปะ
มีน้ำตาล
อะไรเนี่ย
หยิบอะไรอีกล่ะ ขนม ไอ้ตรงนี้มีน้ำค่ะ
อืมอืม
กินต้มเลือดหมู
เออใช่
ร้านนะคะร้าน
ขาย นั่นนะ
น้ำตาล
เฮ้ยมีน้ำตาลสดด้วยวะ
ลืมน้ำตาลสด
อร่อยมาก
ชิมดิ ชิมไหมก่อนนิดนึง
นี่ไงนี่ เออดูอ่อนๆว่ะ
อ่อนอ่อน
ดูอ่อนๆว่ะ
ขายดีรวยๆนะ
อ่อนๆดี เออ นั่นน่ะถุงละโล
โอ้โห โหวิวสวยวิวสวย
ห้อยผ่านอยู่ด้านบนนี้ค่ะพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปดูด้วยครั้งหนึ่งแล้วก็เสด็จผ่านบ้านของหนูหนึ่งครั้งหนูได้นั่งรอรับเสด็จพระองค์ท่านหน้าบ้านหนึ่งครั้งค่ะแต่ว่าโครงการนี้ค่ะด้วยแผนทั้งหมดอะค่ะพระองค์ท่านจะไปเปิดแต่ เสด็จสวรรคตไปก่อนซึ่งโครงการนี้ยังกำเนิดยังมี
นะครับเป็นการสาธิตเลี้ยงไก่ไข่นะครับเป็นไก่ปล่อยแบบอารมณ์ดีจะมีทั้งหมด2สายพันธุ์สีขาวก็จะเป็นสายพันธุ์เล็กฮอนส่วนสีน้ำตาลก็จะเป็นสายพันธุ์โลดแดงครับ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ส่วนทางด้านขวามือนะครับแถวที่2ทางด้านในด้านนี้ก็คือต้นยางนา ยางนาเป็นไม้เนื้อแข็งส่วนมากก็จะนิยมนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือสร้างบ้านรูปของต้นยางนาเมื่อหล่นลงมาจะหมุนเป็นเกลียวเกลียวคล้ายใบพัดหรือกังหันลมนั่นเองครับ
ว้าว
คนสมัยก่อนครับนิยมนำยางของต้นยางนานำมาทำเป็นขี้ไต้ใช้ทำเป็นเชื้อไฟนั่นเองครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับพระองค์ท่านทรงให้นำต้นยางนามาปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์ครับ ทางด้านขวามือนะครับลักษณะจากคล้ายต้นอ้อยด้านนี้ก็คือทุ่งหญ้าเนเปียสายพันธุ์ปากช่องก็จะนำมาเลี้ยงโคนมภายในโครงการครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับในสระน้ำนะครับก็จะเป็นทุ่นลอยน้ำโซลาร์เซลล์ครับพลังงานที่ได้นะครับก็จะใช้จุดใกล้เคียงบริเวณนี้ครับ
ว้าว
ส่วนทางด้านขวามือนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นพลังงานทดแทนไบโอดีเซลนะครับ
โอ้
ไบโอดีเซลนะครับก็ได้จากน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันทอดที่เหลือใช้แล้วนะครับแล้วก็เม็ดสบู่ดำนำมาทำเป็นไบโอดีเซลครับ ส่วนทางด้านในนะครับก็จะมียุ้งฉางข้าวและโรงสีข้าวตัวอย่างนะครับย้ายมาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาครับ
อ๋อ <laughs> มีที่ชาร์จด้วย
ไฟฟ้าใช่ไหมไอ้ที่อาชาร์จรถใช่ไหม
ร้านขายของมีน้ำด้วย
นี่ใหญ่นี่เดินนิดเดียวนะ ตอนนู้นติดชายหาดก็จริงแต่มันห้องมันเล็ก
มีเล่นว่าวด้วย ตอนเย็นคนกำลังเยอะเลย
รีวิวกัน หาดตอนเย็นมาสบาย เข้าใกล้เท่าไหร่ ของกินเยอะมากเลย เออนั่น ของกินน้อย ทิวสน สวย น้ำทะเลมาแล้ว เออ ค่ะ เกาะ เราก็เล่นไปทะเลนะ ขาไปแล้ว มีนกแก้วด้วยนกแก้ว เอ๊ะนกแก้ว ไข่แก้ว
ให้มันกิน แล้วก็พี่เล็กให้อะไรนะกินหลับเลย
หลับแล้ว
สงสัยแม่ง
มาแล้วมาแล้วรู้เลยเลย นู่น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  นี่ออกตรงกลางเลย มาแล้ว โอ้โครงกระดูกปลาวาฬบูด้า ใหญ่มาก ร้านขายของร้านขายของ จะปิดแล้วมั้งนี่ ร้านขายของ ข้าวกระเทียม ปลาหมึกกับหมูค่ะ เนี่ยพี่เล็กกุ้งได้นะ วิวสวยมากเลยร้านกาแฟ
อืม พรุ่งนี้ ไหว้พ่อปู่ ไปติดปิดทองพ่อปู่สามยอด ไปไหว้พระพรุ่งนี้
วัดตาลเจ็ดยอดค่ะ นี่มาเที่ยววัดค่ะ เจอโดราเอมอนด้วยค่ะ ตรงนี้มีของขายด้วย ซุ้มของที่ระลึกแน่เลย ของกิน
นี่ของเราเองใช่เอ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านสุนี
นะของหนูเองค่ะทำเองทำนี้เหมือนในนี้เหมือนเนี้ย
น่ารักอะ
ก็ได้ทวนความจำก็ดีเหมือนกัน นะได้เพิ่มความรู้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งทวนความจำอีก
เนาะ ถามให้ที่ถามคนขายของที่วัดน่ะ สุดท้องทะเล กว้าง คนน้อยล่ะ
อ้าวดูก่อนถ้ามัน วิ่ง
<laughs>
แต่ถ้ามัน
มีเรือตกหมึก มองไม่เห็น
ก็ใช่ไงก็เมื่อกี้ผมเจอปุ๊บผมก็ปุ๊บ
วันนี้ไม่มีลมเลยจริงๆ ตี 5กว่า ไม่มีคนเลยวันนี้ไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> เงียบมาก <laughs> ไปแล้ว
ไม่เป็นไข่เออะไรนะไข่
ตอนนี้
เออตอนนี้
กินอะไรมีทุกอย่าง ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขา
เขาเต่าเขาเต่า ทางขึ้น แหวกแล้วแหวกแล้วแหวกดูสับปะรด
ตัวใหญ่สุดได้แค่3 บาทเอง
ตาลขนม น้องหมีตัวเบิ่มเลยน้องหมีตัวเบิ่มเลย เตี๋ยวเรือ เอาไว้กินเตี๋ยวเรือแวะกินเตี๋ยวเรือ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
บา
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to